เลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่การนะคะ บอกเลย
วันนี้พี่การเอาของมาให้นะคะ FC ค่ะ
มีนม
<laughs> มีของกินมาให้ตั้งเยอะแยะเลยนะคะ มีส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว
มีส้ม
และแลคตาซอยมาให้อันดามันด้วยนะคะ
พี่กาจับพี่กาเราอันนี้ เอานมไปเลย นมให้ช้างเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่การนะคะ ขอบคุณพี่การที่มาเมตตาครอบครัวน้องอันดานะคะ รู้แล้วนะคะ ว่าจะได้กิน ดิ้นแล้วตอนนี้
อันดาเอาเร็ว
<laughs> ดิ้นอย่างเดียวเลยนะคะ
เอาก่อนนะ ครับนั่งนี่ครับ จับไปดิจับไปดิ
เห็ด
เก็บมาเก็บมาเก็บ
ว่าแต่ขอนะ
เก็บถือเร็วเก็บอันดาเก็บมาเก็บมาเก็บมานะเอ๊ะ
ขอใหญ่ มันหนักมันหนัก
ได้ ทำไมอ่ะ
<laughs> แต่ขอ
เก็บมา
ใหญ่
ถือดิเออมา
เออ
เออไป
ขาไปดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอครับก่อนขอครับก่อนได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ขอบคุณครับ
อยู่ใส่ก็ได้ห้องไผก็ได้ยืมมาก่อนบอ
เรียนหน่อยก็มี ทำไมอ่ะ
เอามา
ให้ว่างไว้ไกลๆพอ
ถ้ากินแบบนั้นกินง่ายกว่านะให้มันแหลมๆแล้วก็ตัดให้มัน กรอบใส่ปากมัน
ลองดูก่อน อันดาดูอะไรแล้ว
หม้อขวดน้ำเปล่าก็ได้ วันนี้กับข้าวเยอะแยะเลย
ต้องอีกคนตัว
เจ้าหลอด
หิว
ไปต่อ
ใหญ่มั้ง
หิวหิวแล้วค่ะ
หลอดใหญ่มั้ง หลอดใหญ่
หลอดใหญ่ อีดอันหลอดมันนะอีดหลอดหลอดเทิงๆเห็นไหมอีดหลอดหลอดที่กินน้ำเปล่า
มันจะกินเป็นแบบเป็นคำหรอครับพี่ แบบมันจิบนิดนึงก็ เดินเลยก็มัน
นั่นแหละในครัวนั่นแหละ ทางนาน่ะดิ
วันนี้ไม่แน่ดูแล้ว
วันนี้หิวนะคะหิว
โอ้หอมไก่ย่างค่ะหอมไก่ย่าง
อะไรมาแล้ว
อันนี้ลูกชายเลยควานเหรอ
ค่ะ
ลูกชายครับผม
เคยสวัสดีค่ะว่ะ
หรือว่ากลัวช้าง
ครับยัง
กลัวช้างเหรอ
<laughs> กลัว
ตอนเด็กๆเลยต้องจับอะไรอยู่พอโตแล้วมันไม่ให้นั่งเลย
ขอบพระคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็มี
ต้องอยู่แบบกันแบบไปกินนานๆ
ว่าไงพูด ส้มตำไก่ย่าง และของควานนะคะ มีของควานด้วย แล้วก็ของช้างด้วยนะ ของอันดาขนม นมสองลังเลย ดูกินใหญ่เลยเพิ่นว่ากล้าเขาบอกเพิ่นเขาไว้ก่อนบ่ ขโมยอีกแล้วขโมย ขโมยแล้วขโมย
อันได้ได้ได้ เร็ว เดี๋ยวโอ้ยบอกอย่างนะขอนี่เนาะ
หิวมากหิวมาก
เอา
จ้ะเนี่ย
เอาไปดิ เออ เอาตากอยู่ นักขวาคือ ไอ้ควายยังไงน้ำมันนะ
ไม่ได้นี่
ไอ้กับเน่านะไอ้กับเน่า
นี่
เอา
นี่นะคะดื่มแล้ว
เอาดูดีๆนะ เอามิน เอามิน
ประตู
บนดีๆนะ
เอามาจากเดี๋ยวบอก ขาไปดีไม่มีเสียงเลย
ครับก่อน ครับจะนะ
ถ้าเทใส่งวงได้ไหมแบบช้างใหญ่
เขาจะดูแล้วตักดีๆนะ
เห็นช้างใหญ่ก็เทใส่งวง
ครับ
ตักเอาตักเอาตักดูเลยตักตักตัก เอา เห็นแล้วเอาเลยครับให้ในปากนะพี่ เอา เจ้า
ช้างใหญ่ก็ชอบกินนะนมถั่วเหลือง
ครับ
ใช่ค่ะ
น้ำมะพร้าวด้วย
ไปยังครับ
นี่เหลือน้อยเทไม่ออกนะต้องใส่ขวดนะ
มานี่นี่ กินดีๆอ่ะ ไม่เหมือนช้างที่เขาแบบป้อนแบบมาแต่เล็กนะพวกนั้นมันจะกินแบบรวดเดียวสามสี่เป็นสิบเลย
ให้หลอด
อันดา
หลอดใหญ่นะแม่ที่ให้ตอนได้ขวดน่ะออฟฟิศแหมในกระปุกอ่ะ
อันนี้จะกินแบบ จิ๊บนิดนึงก็เดินเดินแล้วก็มาจิ๊บอีกอย่างนี้
หลอดที่ดูดน้ำโคก
ตักดิบอล
ขาวๆอ่ะดิ
เอา
เหลือน้อยเหมือนกันต้องเทใส่ขวด
เอาขวดนั่นมาเถอะ
หมอเอาขวดมาใส่กันเลย
มานายมานี่มาพวกนาย มาถ่ายยิบนี่ให้พอ
หมอมาใส่ขวดเลย
แต่ลูกยังกลัวช้างอยู่นะ
ครับมันไม่ทำครับแบบมันยังไม่ชินกันนะครับ
<laughs>
อ๋อ
ตอนเล็กๆเขาก็ จูงไปเล่นจูงอะไรเลยอันดาน
นี่อันนั้น อันนั้นด้วย
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเขาโตแล้ว
เออแล้วมา
ถ้าจะจับต้องแบบอยู่กันเป็นหลายวันเลยแหละ
อ๋อ
พอดีมันมีเรียนด้วยนะจับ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 ข้างข้าวนึง
เอาใส่ เอาหลอดเอาใส่ตัวนั้นนี่ตัวใหม่
อันดา เร็วยกนอนมวยนี่เอา
ตัดก็ได้ก็ตัดข้างๆ
อ่าได้สำเร็จ
เอา
สำเร็จเอา
ได้แล้วมั้ง
ครับเลยได้
อีกเอาอีกเอาให้มันหมดหกกล่องเขาหิว
เขากิน
ครับไปดิ
เดี๋ยว
เขากินใส่หลอดได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
โอ้มันแสนรู้ไว้ตัวนี้
ถ้าผมป้อนได้อยู่ เอา ดูดิเอา นี่ดูได้สบายเลย
เดี๋ยวมือเพิ่น
มันชอบนั่นแหละมือมันชอบเป็นรูปอย่างนั้นแหละนะ บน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 
หมดแล้วต้องใส่ขวดอีกแล้ว
เออเอออย่าสิเลยเพราะกินได้แค่นี้แหละ
มามามา อันดาตรงนี้เดี๋ยวไป
ต้องเทแล้วใส่ขวด
เอา